เปิดอาชีพนุ่นดำดงหลังลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชร สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันค่ะ แฟนๆยังใจหายไม่ซา หลังจากที่นุ่นดำดงนางเอกลิเกจากคณะศรรามน้ำเพชรได้ออกมาประกาศว่าเธอลาออกจากคณะศรรามน้ำเพชรแล้วซึ่งช่วงตอนหนึ่งเธอระบุว่าก่อนตัดสินใจก็มีคุยกันแล้ว คือหัวหน้าไม่คุยด้วยเล่นข้างหน้าก็ตึง มันเปลี่ยนไปจากช่วงแรกเยอะมากๆ ตนเองก็รู้สึกได้ ถ้าไม่รู้สึกคงไม่กล้าเดินเข้าไปคุยกับเขาแบบนั้น ทั้งโรงมันไม่ได้คุยจอยกัน คือปกติเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คือหัวหน้าเลย มันรู้สึกว่าไม่ใช่ความสุขแล้วก็เลยถอยออกมา แต่หนูก็ไม่ได้ทิ้งลิเก หนูก็เล่น หนูพยายามปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้ว พยายามแก้ พยายามทำความเข้าใจในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น หนูอึดอัดใจไม่มีความสุขไปต่อไม่ไหว เพราะหนูเคยคิดแล้วหวังว่าตรงนี้จะเป็น safe zone แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร หนูจะอยู่ยังไง อยู่ไปก็ไม่มีใครคุยกับหนู หนูจะทำงานยังไง หนูรักอาชีพลิเกมากเลย แต่ว่าถ้าอยู่แล้วมันอึดอัดมันหนักใจ หนูจะอยู่ยังไง หนูทำงานกับเขายังไงสำหรับนุ่นดำดงนางเอกลิเกตลกคณะศรรามน้ำเพชร มีชื่อจริงว่านุ่นอนิสาพันรอด มีชื่อในวงการลิเกว่าเนชนกเพชรวิเชียร ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา นุ่นอนิสาเข้าสู่วงการลิเกตั้งแต่เธออายุได้เพียง สิบ ปี เกิดและเติบโตกับครอบครัวที่เป็นลิเก โดยพ่อกับแม่ของเธอนั้นมีคณะลิเกเป็นของตนเอง ซึ่งนั่นก็คือคณะสอนรักเพชรวิเชียร คณะที่เป็นเบอร์ต้นของจังหวัดนครราชสีมาเลยนุ่นจึงฝึกฝนการเล่นลิเกมานับตั้งแต่นั้น โดยนุ่นอนิสาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะศรรามน้ำเพชร และได้รับบทนางเอกได้ไม่ยากเพราะนุ่นอนิสามีใบหน้าที่สวยงามและเสียงไพเราะ จนเรียกว่าเธอมีแม่ยกติดตามและให้กำลังใจกันอย่างมากมาย อย่างไรก็ตามนุ่นยืนยันว่ายังไม่ทิ้งลิเก ขอบคุณพี่ๆที่เข้าใจ วันนี้หนูก็ถอยออกมา หลังจากนี้จะเป็นยังไงหนูก็สู้ ไม่ว่ายังไงหนูก็จะสู้ ยังไงฝากพี่ๆ support ตนเองก็ยังจะเล่นลิเกปกติ ไม่ได้ไปอยู่กับใครยังอยู่กับแม่เหมือนเดิม ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ